สวัสดีเย็นวันศุกร์ครับ อืม วันศุกร์แห่งชาตินะครับ หกโมงครึ่งนะฮะ สวัสดีทาง YouTube นะครับ วันนี้ใครเข้ามาแล้วนะครับ วันนี้อาจจะรู้สึกแปลกๆนะครับ ว่าคุณครูมาในฝั่งของ YouTube นะครับ ก็มาลองทดสอบดูนะครับ ว่าเวลาเราไลฟ์บน YouTube นะครับ จะมีนักเรียนเข้ามาหรือเปล่านะครับ ปกตินักเรียนจะอยู่ที่ Facebook เนาะนะครับ จะมาบอกนักเรียนว่านะครับ สิ่งที่คุณครูทำอยู่ในช่อง YouTube นะครับ ที่เต้นมาทั้งหมดนะครับ ที่เต้นมาทั้งหมดคุณครูแบบสอนฟรีนะครับ สอนฟรีนะครับ บางคนก็จะบอกโอ้ครูสอนฟรีขนาดนี้แถมยากด้วยนะ มีคอมเมนต์ว่าครูแบบครูสอนยากจังเต้นไม่ได้นะครับ โอ้โห ตังก็ไม่ได้เก็บสักบาทเนี่ย ไม่เก็บตังสักบาทเต้นก็เต้นฟรี ไม่พอ อืม คอมเมนต์ว่าครูอีกแน่แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น คอมเมนต์ได้ก็ก็มันไม่ได้เนาะ ก็มันไม่ได้ไหมเออ ก็ต้องคอมเมนต์กันแบบอย่างนั้นน่ะนะครับ เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจนะฮะ เข้าใจแหละนะครับ ก็มันเต้นไม่ได้จะให้บอกว่าเต้นได้ยังไงเนาะพวกคุณเนาะ เออ คนมันเต้นไม่ได้ก็คือเต้นไม่ได้ไหมอืม ใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วรบกวนเช็คสัญญาณภาพกับเสียงให้ครูด้วยนะครับ คอมเมนต์ขึ้นมาหรือเปล่านะฮะ คุณครูไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะครับ ใครใครเข้ามาแล้วกดกดคอมเมนต์ให้ครูด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ อ่า สวัสดีครับพี่นก สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มา YouTube เด้อนะครับ มา YouTube ลองดูว่า YouTube มันจะโอเคหรือเปล่า ภาพกับเสียงโอเคไหม เพราะว่าไลฟ์ผ่าน YouTube แบบตรงๆนะครับ แบบตรงๆเลยนะครับ ภาพและเสียงโอเคเนาะนะครับ เสียงเบาแท้ เสียงเบาเหรอครับ โอ้ เดี๋ยวนะ คุณครูต้องปรับแล้วแหละพี่นก ขอบคุณมากในการเช็คสัญญาณเสียง ขอบคุณเด้อ อ้าว แบบนี้เสียงโอเคขึ้นไหมครับ เนี่ย เสียงโอเคขึ้นไหม อันนี้คือเอาไมค์เข้ามาใกล้แล้วนะ นะ ถ้าเกิดว่าเสียงไม่โอเค เดี๋ยวจะลงไลฟ์ละนะ ถ้าเอามาจ่อปากแบบนี้โอเคขึ้นไหม <laughs> ภาพโอเค เสียงไม่โอเคเหรอฮะ เสียงไม่โอเคใช่ไหมนะถ้าเสียงไม่โอเค ถ้าเสียงยังไม่โอเค เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนไปไลฟ์ใน Facebook เนี่ยไปไลฟ์ใน Facebook เสียงโอเคยัง อ่า ไม่โอเคก็จะไปแล้วนะ <laughs> โอเค เสียงโอเคขึ้นใช่ไหม เสียงโอเคขึ้น เออนะนะเสียงโอเคขึ้นนะทดสอบแหละพี่นก ทดสอบก่อนว่า คือ YouTube บางคนแบบไม่ค่อยได้เข้ามาไง อยู่ในอยู่ใน Facebook ซะส่วนใหญ่นะ เออ ประมาณนั้น ประมาณนั้น ทดสอบแหละ ทดสอบแหละนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะ อ่ากำลังทำคลิปแหละพี่นก กำลังทำคลิปว่าสเต็ปทัชยังไง จะมีให้ให้เลือกนะครับ จะมีรูปวิดีโอที่หนึ่งกับวิดีโอที่สองที่เราสอนกันเมื่อคืนนะ ที่สอนกันเมื่อคืนเนาะ ประมาณนี้ ดีค่ะดีค่ะนะครับ ไป Facebook นะนะครับ เดี๋ยวไป Facebook ละ เดี๋ยวไป Facebook ก่อนนะครับ เพราะว่าคนในใน YouTube ช่องน้อย คนมันน้อยนะ เดี๋ยวไป Facebook นะ เดี๋ยวเจอกันใน Facebook เด้อ ไปแหละ